เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เล่ห์คนเหลี่ยมผี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายโจโฉ ย้ายจากคฤหาสน์ตึกแปดชั้นในเมืองหลวง ไปเช่าบ้านไม้สองชั้นราคาถูกอยู่ในจังหวัดหลงสำรวจ แต่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเขา ชื่อนายโฮก ฝ่าฟันมรสุมวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ได้อย่างสง่าผ่าเผย เพราะความคดในข้องอในกระดูก ถ้าใช้ให้ดีใช้ให้เป็นก็ส่งผลน่าชื่นใจได้เหมือนกัน ทำให้นายโฮก ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหราในสังคมยามราตรี และอดนึกถึงนายโจโฉเสียมิได้ เป็นไงล่ะไอ้โจ ทำเก่งดีนักรวยแซงขาชนิดมองไม่เห็นฝุ่น แถมทำตัวเป็นนักเทศนอกวัด อบรมศีลธรรมข้าเป็นกระบุงโกย <laughs> ในโฮก หัวรอกกับตัวเองลงลูกคอเอิกอาก จนสาวนั่งดริ้งเหลือบมองอย่างพิศวง
ขำอะไรคนเดียวคะ ป๋า
ทำเพื่อน แม่งทำเป็นคนดีบอกป๋าว่า คนดีต้องได้ดี ป๋าคดในคองอในกระดูกก็ต้องได้ข้อได้กระดูกเป็นที่ระลึก แล้วตอนนี้เป็นไง <laughs> ในโฮกหัวร่อแบบมีลูกเล่น มีเสียงสูงเสียงต่ำ ลูกเล่นแพรวๆจนเด็กดริ้งต้องถามอีก
ไม่เห็นมีอะไรน่าขำ หัวเราะเป็นบักเป็นเบงทำไมคะ
เธอยังไร้เดียงสาไม่รู้หรอกว่าการเอาชัยในเกมคมเฉือนคมเป็นยังไง
อ๋อ หนูรู้แล้ว
รู้ยังไง ถ้าตอบถูกป๋าจะให้กระบอกข้าวหลามเป็นรางวัล <laughs>
ใครจะไปอยากได้ อันเท่านิ้วก้อย
แต่ฉันเชิงสูงจนเธอยิ้มปากบานจริงไหม <laughs> คราวนี้ในโฮกแหกปากหัวร่อ แบบนกกระทุงเหวเวลานึกขำ จนเด็กดริ้งพลอยขำเพื่อเอาใจ
ฮิ ฮิฮิ หนูทายออกแล้ว ป๋าใช้แผน ซ่อนดาบในรอยยิ้ม ทำให้เพื่อนตายใจ ต่อด้วยอุบาย แทงข้างหลัง ไม่ทันได้รู้ตัว เลยชนะในเกม คมเฉือนคมกับเพื่อนคนนั้น
ในโฮกฟังแล้วชอบอกชอบใจอย่างหนัก หัวเราะสุดเสียงจนดิ้นตกเก้าอี้ <laughs> ฉลาดมาก คืนนี้ป๋าจะพาไปกินข้าวหลาม เคี้ยวตุยๆไป ฟังเรื่องขมเฉือนคมไป สนุกเป็นบ้าเลย เธอเอ๋ย <laughs> คนร่ำรวยอยู่ได้ ทั้งที่คนอื่นยากจนกันครึ่งเมือง มีสิทธิ์แหกปากหัวเราะกี่ก้าก็ได้ไม่น่าเกลียด เพราะกลิ่นของแบงค์พันเป็นปึกๆกลบกลิ่นโสโครกทุกชนิดได้อย่างเฉียบขาด แต่ความจริงในโฮก ใช้เสียงหัวเราะกลบเกลื่อนความขวัญอ่อนของตัวเอง หลังจากเอาชีวิตรอดพ้นความตายมาได้อย่างเฉียดฉิว ถึงบ้านแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องพกเงินเป็นฟ่อน แวะมาหย่อนใจที่บาร์เจ้าประจำ มีเด็กนั่งดริ้งชื่อน้องแอนเป็นคู่ขาเก่า น้องแอน ชื่อเต็มคือนกนางแอ่น ไม่ใช่เดินแอ่นไปแอ่นมาจนชาวบ้านเรียกว่านางแอ่น ทั้งนี้เพราะมีเพื่อนในโฮกชื่อไอ้บิลลี่เคยแนะว่า ถ้ามีอะไรทำให้เครียดจะจัด ต้องหาเรื่องอื่นบรรยากาศอื่น ให้ต่างกับบรรยากาศที่ทำให้เครียด จะช่วยให้ลืมความเครียดไปได้โดยอัตโนมัติ ถึงแม้ จะเคยหิ้วน้องแอนไปม่านรูดมาแล้วหลายหน แต่เก่งเรื่องดนตรีไทยเช่นเป่าปี่เป็นต้น เชื่อว่าสามารถคลายเครียดได้เป็นอย่างดี ปะเหมาะ ฟังน้องแอนเป่าปี่เพลินๆจนหลับไป จะได้ลืมเรื่องร้ายๆ ที่เพิ่งเล่นงานประสาทความรู้สึกของในโฮกมาอย่างหนัก กล่าวคือทันทีที่รู้ว่า เกลอเก่าตกยากย้ายจากคฤหาสน์ตึกแปดชั้นไปอยู่จังหวัดหลงสำรวจ ในโฮกก็ขวนขวายแทบพลิกแผ่นดินล่า จนรู้ได้โดยบังเอิญว่าอยู่บริเวณไหนของจังหวัดนั้น ซึ่งห่างจากกรุงเทพแค่สองร้อยกว่ากิโลเมตร ขับรถไปกลับในวันเดียวได้ ธรรมเนียมของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มันก็ต้อง แวะไปถมถุยกันให้สะใจหน่อย อีละไอ้โจโฉเอ๋ย นึกว่าพ้นหูพ้นตาข้าใช่ไหม คนอย่างไอ้โฮกหูตาไวเป็นกรด ต่อให้หนีอายไปอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ก็ไม่พ้นสายตาวิเศษของข้าไปได้ ฉะนั้นเพื่อให้สะใจยิ่งขึ้น นายโฮกจึงวางแผนขี่รถบุโรทั่งซึ่งรับซื้อจากคนจนไว้ ราคาถูกๆขับไปหานายโจโฉ ทำทีเป็นยากจนข้นแค้น หนีรายจ่ายสูงลิบลิ่ว ตะเวนค้นหาจังหวัดที่ค่าครองชีพไม่สูง อย่างจังหวัดหลงสำรวจเป็นต้น เมื่อเจอหน้ากันก็จะทำเป็นดีใจเหมือนได้แก้ว ปรับทุกข์ว่าเจอมรสุมเศรษฐกิจขนาดไหน พอไอ้โจโฉ แสดงความเป็นกัลยาณมิตรปลอบอกปลอบใจหลายคำแล้ว ก็จะระเบิดหัวร่อให้สุดเสียง พร้อมตะโกนกรอกหูนายโจโฉ ไอ้ควาย ข้าไม่โง่ปล่อยตัวเองให้ตกยากหรอกเว้ย มาคราวนี้อยากเห็นความสุขความเจริญของคนที่เคยเทศนอกวัด ว่าทำดีต้องได้ดี ส่วนข้าคดในคองอในกระดูก ก็ต้องได้คอได้กระดูก อดแห้งอดแล้งตายไปเอง ตอนนี้เป็นไง ดูแบงค์พันเป็นเหมือนฝ่อนซะก่อน <laughs> โอ้จริงหรือนี่เกลอโฮก นายโจโฉคงตกใจที่เห็นแบงค์พันในถุงหูหิ้วปึกละแสนหลายสิบปึก จะเข่าอ่อนหรือเอิกลมใส่ซะก็ไม่รู้ ถ้าล้มนอนหงายหมดแรง จะได้ถมถุยชนิดขากถุยจริงๆให้สะใจสุดๆไปเลย ทั้งหมดนั้นคือแผนอุบาทที่นายโฮกเตรียมการไว้อย่างนึกระยิม ถึงวันลงมือจริง เขาเลือกเอาช่วงปลายเดือน รถราบนท้องถนนหลงเหรง ตามประสายุคข้าวยากหมากแพง ไม่จำเป็นก็ไม่มีใครอยากขับรถให้เปลืองน้ำมัน เขาขับรถใช้ความเร็วพอประมาณไม่เร่งไม่ร้อน เนื่องจากรถบุโรทั่ง ซื้อมาถูกๆสภาพไม่ค่อยสมประกอบ อย่างทำท่าจะแบนหมดสี่เส้น ไฟตันน้ำมันช็อตสตาร์ทติดยาก ขืนห่อตะบึงด้วยความเร็วสูงตัวถังอาจกระเด็นหลุดจากกันเป็นชิ้นๆได้ <laughs> เจอรถสภาพนี้ ไอ้โจโฉ จะได้ลงกลง่ายหน่อย <laughs> ก่อนถึงจังหวัดหลงสำรวจ รถแล่นไปได้ประมาณร้อยกิโลเมตร หรือครึ่งทาง มีจังหวัดใหญ่ถึงก่อน เดิมทีกำลังเจริญรุ่งเรือง พอเจอยุค ไอ เอ็ม เอฟ ก็หวิดเป็นเมืองร้าง เหมือนจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ในโฮกเป็นนักชิมกินจุ ประเภทปะฉะดะ เหลือบเห็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งริมถนน ห่างจากตัวจังหวัดแรกสามสิบกว่ากิโลเมตร เขียนป้ายตัวเบิ่มบอกว่าเป็ดตุ๋นสูตรเด็ดเจ้าเก่า ก็น้ำลายสอปาก อยากกินเป็ดตุ๋นแกล้มเบียร์เย็นๆนาทีนี้เพิ่งโผล่เพล แวะดื่มกินสักชั่วโมง ก็คงไปถึงบ้านนายโจโฉประมาณสองทุ่มกำลังสวย มันคงอาบน้ำกินข้าวเสร็จพอดี จะได้ว่างฟังข้าปรับทุกข์นานหน่อย <laughs> ในโฮกหัวรอกกระหึ่มในใจ จอดรถเข้าข้างทางยิ่งเยื้องร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ซึ่งร้างลูกค้าตามประสายุคเศรษฐกิจตกสะเก็ด อาแปะแก่เจ้าของร้านเป็นคนคนเดียวกับเด็กเสิร์ฟ เดินทำตาสลึมสลือมาถาม
เอาอะไรดีเสีย นี่
เป็ดตุ๋นหนึ่งจาน เบียร์เย็นเจี๊ยบสักขวด
ฮ่าฮ่าไล่เลยไล่เลยอาเสียเฮ้เฮ้
แหมว่าเขาไปนั่น ฉันแต่งซ้ำซ้อจะตาย
ราศีเสียมันจับเฮ้เฮ้เฮ้
อาแปะแก่เดินหัวร่ออารมณ์ดีไปสับเป็ดตุ๋นใส่จาน เปิดเบียร์จากตู้แช่มาเสิร์ฟให้ ในโฮกฉีกยิ้มหน้าบาน เพราะอุตส่าห์ หาเสื้อผ้าเก่าเป็นผ้าขี้ริ้วมาใส่ เพื่อลวงนายโจโฉให้ตายใจ นึกว่าเขายากจนปานยาจก อาแปะแก่ยังตาแหลม หรือว่าราศีเสียมันแรงจนอาแปะเห็นเขาอย่างจัง <laughs> ในโฮกคิดอย่างครึ้มอกครึ้มใจ ซดเบียร์โฮกใหญ่ แทะน่องเป็ดตุ๋นก้มกร่วมอย่างอร่อยเหาะ ไม่มีสังหรณ์ร้ายเกิดขึ้นด้วยประการทั้งปวง ทางหลวงแผ่นดินหน้าร้านอย่างโล่งว่าง นานๆจะมีรถราแล่นผ่านไปมาสักคัน การวางมาดเสียในชุดปนปอนแต่ไม่มีใครเป็นลูกค้าในร้านสักคน ทำให้ในโฮกรู้สึกงานกร่อย อยากมีสายตาชื่นชมมองดูมาดเสียเยอะๆ ถึงจะสมกับคำชมของอาแปะแก่ เพิ่งแทะน่องเป็ดตุ๋นเหลือแต่กระดูก ริมถนนมีปิกอัพแล่นมาจอดสองคัน คันแรก มีหญิงร่างท้วม สวมยืดนุ่งยีนโดดลงจากที่นั่งคนขับ ตามด้วยหนุ่มชุดดำร่างผอมสูงหน้าเสียม คงไม่ทันเห็นปิกอัพอีกคันที่แล่นตามมาจอดอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ พอเดินคู่กัน เมื่อยืนอยู่หน้าตู้กระจกที่โชว์เป็ดตุ๋นเป็นตัวตัวและเครื่องในตุ๋น กำลังชี้ชวนกันว่าจะสั่งอะไรกินดี บุรุษร่างยักษ์บนรถที่แล่นตามมาก็เผ่นลงจากปิกอัพ ก้าวอาดอาดโชว์กล้ามอันล่ำบึก เหมือนพวกที่ประกวดชายงามตามเวทีระดับโลก พอยืนห่างจากด้านหลังชายหญิงคู่แรกก็คำรามสนั่น นางอม ไหนว่าออกไปติดต่อเป็นนายหน้าขายที่ดิน เสียงตวาดดังปานฟ้าร้อง ทำเอาสองหญิงชายสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองทั้งตัว จำได้ว่าเสียงใคร
พี่เหรียญ
ลุงเหรียญ
เออใช่ตกใจทำไม คบชู้ต้องใจถึงหน่อย
พูดว่าว่าอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ผมขายที่แปลงใกล้กัน เลยเจอพี่อุ๋มเข้าพอดี
เหรอ ไม่รู้ใช่ไหม ข้าสะกดรอยตามตั้งแต่เอ็งกับนางอมขับรถเข้าบังกะโลรีสอร์ทแล้ว
จำทะเบียนรถผิดคันหรือเปล่า
ดูที่กล้องส่องทางไกลเว้ยไม่ใช่โง่ดูด้วยตาเปล่า
อย่ามาใส่ร้าย ถ้าเห็นฉันเข้าบังกะโลกับนายเว้งจริงๆทำไมไม่
อ๋อ ที่นั่นเจ้าของเป็นคนมีสีข้าขี้เกียจมีปัญหา สู้รอตามมาเจอที่นี่ดีกว่า ในโฮกเริ่มใจเต้นระทึก เขานั่งโต๊ะหน้าร้านใกล้ตู้โชว์เป็ดตุ๋นที่สามคนผัวเมียเอะอะกันอยู่ จู่ๆจะย้ายโต๊ะไปนั่งที่อื่นก็ใช่ที่ อาจขวางหูขวางตา เจอลูกหลงเป็นการระบายโทสะโดยใช่เหตุ จึงแข็งใจนั่งจิบเบียร์จับตาดูสถานการณ์ต่อไป เอาไงไอ้เว้ง ฟันนางอุ๋มไปกี่แผลแล้วแผลบานหรือยัง
เอ้ยลุงเหรียญเมาหรือเปล่าพูดจาให้เป็นภาษาคนหน่อยสิ
เว้งเขาพูดมีเหตุผล
ติดใจก็บอกข้าวหลามน้องมนของมันละสิ ช่วยแก้ตัวให้ชัดๆอี
เอาล่ะ ฉันเข้าบังกะโลจริงแต่ไปหารือกันเรื่องค่านาน่า
อ๋อ หารือกันทั้งวันจนเดินขาทางยังไม่รู้ตัวอีก เสียงไอ้ล่ำหัวหยิกหน้ากร้อคอสั้นฟันเหยิน ครบเครื่องเรื่องบุรุษโทษยิ่งนานยิ่งดังจนเป็นเสียงตะโกน สิ่งที่ยั่วโทสะอย่างหนักก็คือ นางอุ่มออกหน้าแทนในเว้ง ยืนเอามือเท้าสะเอวเถียงกับผัวชะชอด ส่วนในเว้งเจ้าของหุ่นสูงชะลูดตูดปอด ซึ่งตำรานรลักษณ์บอกว่า เป็นเจ้าของทวนยาวเหมือนขุนพลจีนโบราณ ถูกใจสาวแก่แม่ม่ายยิ่งนัก ยืนยิ้มเพลอยู่ข้างหลังนางอุ่มแบบคนถือไพ่เหนือกว่า ฝ่ายหญิงหลงเสน่ห์ของมันกล้าออกรับแทน ในโฮกเห็นท่าไม่ดี สถานการณ์ร้ายแรงขึ้นใกล้ถึงขั้นวิกฤต ตั้งท่าส่งซิกให้อาแปะแก่เช็คบิน แต่ยังไม่ทันขยับตัว ในเหรียญก็รู้แก่โทสะกระโดดตบหน้าเมียเต็มแรงจนหน้าหัน ฟันปลอมกระเด็นหวือจากปากหลายซี่ ฝ่ายในเว้งชายชู้อาศัยทีเผลอ ตอนในเหรียญเข้าคลุกวงใน รัวกำปั้นใส่เมียเป็นจักผัน โดดเตะก้านคอในเหรียญสุดแรง โครมเดียวล้มทั้งยืน แต่ในเหรียญเล่นกล้ามจนคอเป็นสันหนอก เหมือนนักรบสวมเกราะ แค่มึนไปชั่วขณะไม่สลบขาแข้ง พอได้สติก็พรวดพราดไปที่เขียงสับเป็ดตุ๋น คว้ามีดอิโต้สับเป็ดเป็นเครื่องทุ่นแรง ด่าหน้าเข้าใส่เมียและชายชู้ อย่าอยู่เลยมึง
สู้มันพี่อุ๋ม ฉันเก่งเรื่องมีดสั้น
ดี ไอเดียนคมเหงกูนัก วันนี้มึงตายแน่
เข้ามาเลยอีอุ๋มไอ้เว้ง นางอุ๋มแผลงฤทธิ์เป็นแม่เสือสาว กระชากปืนพกสั้นจุดสองสองกระบอกกระทัดรัดจากที่ซ่อน ในเว้งกระชากมีดสั้นจากข้างเอวควงจีอย่างเชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยมีด ด่าหน้าเข้าปะทะกับบังต่อในมือคนเป็นผัว มามึงทีกูที คำนี้ต้องตายกันไปข้าง
ไอ้หยาอัวสีเหลียวอ่ะ
เสียงตะโกนให้ฆ่าแกงกัน เสียงคมอาวุธดื่มลึกฉีกเนื้อหนังจนเลือดกระฉูด เสียงร้องอย่างเจ็บปวด เสียงล้งเล้งอย่างตกใจของอาแปะแก่ ดังสับสนฝั่งแทบไม่ได้สับ ยังไม่นับกัมปนาตของจุดสองสอง ที่นางอุ๋ม จ่อยิงผัวในระยะเผาขน แต่โดนจุดไม่สำคัญ เปิดโอกาสให้ผัวตวัดมีดบังต่อฟันแขนเป็นแผลเวอะหวะ โลหิตสดๆไหลปรีจากปากแผลอย่างน่ากลัว โอ้ยเปิดก่อนละกูอยู่ไม่ไหวแล้ว ในโฮกอยู่ในระยะวิถีกระสุน นางอุ๋มหันปากกระบอกปืนจุดสองสองมาทางนี้ จึงร้องเสียงหลงให้อาแปะแก่รู้ว่าหนีตาย ไม่มีเจตนาชักดาบฆ่าเหล้ายาปลาปิ้ง แต่ก็หิ้วเบียร์ขวดที่เหลือติดมือไปด้วย เดชบุญรถบุโรทั่ง ที่ว่าสตาร์ทติดโคตรยากเกิดใจดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ครางกระหึ่มทันอกทันใจ เร่งเครื่องจากหน้าร้านข้าวต้ม บึ่งหายลับไปกับความมืดของถนนสายต่างจังหวัด ควบมาได้สิบกว่ากิโล ใจเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว นึกชมโชคชะตาตัวเองในใจเสียงขรม แม่งเอ้ย ดีนะที่ไว้ทันไม่งั้นจบเหไปแล้วเฮ้ย ในโฮกเพิ่งซดเบียร์ไปขวดเดียวที่หิ้วติดมือเพิ่งเปิดขวด ถ้ายกดื่มโดยไม่มีกับแกล้มก็ดูจะกระไรอยู่ เห็นไกลลิบๆข้างหน้าโน่น มีป้ายติดไฟนีออนบอกให้รู้ว่าเป็นร้านเหล้าริมทางในโฮกจึงแล่นไปจอดหน้าร้านหิ้วเบียร์ลงจากรถ หามุมสงบนั่ง สั่งกับแกล้มแพงสุดมาหนึ่งจาน เพื่อไม่ให้น่าเกลียดเนื่องจากเอาเบียร์มาดื่มเอง ร้านเหล้าแห่งใหม่ มาแนวลูกทุ่งชนบท ปลูกสร้างด้วยไม้ไผ่หลังคามุงแฝก มีตู้เพลงแบบหยอดเหรียญรุ่นเก่าแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่ ในโฮกต้องการอุดหนุนทางร้าน จึงแลกเศษเหรียญหยอดตู้ฟังเพลงลูกทุ่ง ให้เข้ากับบรรยากาศ ฟังยังไม่ทันจบเพลงอาหารรสเลิศยังไม่เสร็จจากครัวหลังร้าน เบียร์ก็เพิ่งรินใส่แก้วจิบไปอึกเดียว ปิกอัพสองคันก็ควบอ้าวฝ่าความมืดมาแต่ไกลเหมือนวิ่งไล่กวดกัน พอใกล้จะถึงร้านแนวลูกทุ่งที่นายโฮกนั่งจิบเบียร์อยู่ คันแรกก็โฉบเข้ามาจอดหน้าร้านต่อท้ายรถบุโรทั่ง ส่วนปิกอัพที่ไล่กวดจอดอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เปิดโอกาสให้ชายหญิงสองคนลงจากปิกอัพคันแรก นายโฮกมองด้วยหางตา คลับคล้ายคลับคลาว่าผู้หญิงร่างท้วม คือนางอุ๋ม สวมยืดนุ่งยีนฟิตเปรี้ย อวดง่ามหนังสติ๊กชัดเจน ชายผอมสูงชุดดำก็คล้ายไอ้เว้งชายชู้ คู่เหมือนรวมโลกหรือไงวะ จอมคดในข้องอในกระดูก รำพึงกับตัวเองในใจอย่างนั้น เพราะคงไม่ใช่นางอุ๋มกับในเว้งตัวจริง ที่ปะทะกับในเหรียญจนเลือดโชกไปทั้งตัวหรอก เขาไม่หันไปมองเต็มตาให้เสียมารยาทใช้หูฟังอย่างเดียว แววแววสองหนุ่มสาวถามกันว่า จะสั่งอะไรแกล้มเหล้าแก้เหนื่อยดี เซิงกระทิบกันหลายยกหิวจะแย่อยู่แล้ว ทันใดนั้นเอง คนที่ควบปิกอัพไล่กวดมาก็ลงจากรถปรีเข้าใส่พร้อมถามฝ่ายหญิง นางอุ๋ม ไหนว่าออกไปติดต่อเป็นนายหน้าขายที่ดิน คำถามที่ตะคอกใส่ประโยคแรก เหมือนที่เคยได้ยินในเหรียญตวาดเมียหน้าร้านข้าวต้ม เสียงฝ่ายหญิงกับชายชุดดำก็ร้องอุทานอย่างตกใจ
พี่เหรียญ
ลุงเหรียญ เออใช่ ตกใจทำไม คบชู้ต้องใจถึงหน่อย
พูดว่าว่าอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ผมขายที่ดินแปลงใกล้กันเลยเจอพี่อุ่มเข้าพอดี เงี่ยหูฟังเท่านี้ในโฮก ก็อดรนทนทำเป็นนั่งอมสากกระเบืออยู่ไม่ไหว ต้องหันไปมองอย่างเต็มตาแก้สงสัย พอเห็นชัดเท่านั้นในโฮกก็ปากอ้าตาค้างอย่างตะลึงพึงเพริด เนื่องจากสองชายหนึ่งหญิงไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นนายเหรียญหัวหยิกหน้ากร้อขอสั้นฟันเหยิน นางอุ๋มเมียตัวแสบ และในเว้งที่ตีท้ายครัว พานางอุ๋มไปฟันหลายแผลในบังกะโลรีสอร์ท คำพูดประโยคถัดไป ที่ต่างฝ่ายต่างโต้เถียงกัน ก็เหมือนที่เคยได้ยิน ตอนนั่งซดเบียร์ในร้านเป็ดตุ๋นของอาแปะแก่ ไม่ตกใจตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปตกใจตอนไหน มีหนำซ้ำ นายเหรียญยังถือมีดอิโต้สับเป็ดตุ๋นเป็นเครื่องทุ่นแรง เช่นเดียวกับนายเว้งใช้มีดสั้น นางอุ๋มใช้ปืนพกจุดสองสอง พอเถียงกันจนลุแก่โทสะ ก็ปราดเข้าตะลุมบอลกันเหมือนเดิมเปียบ ผิดกันก็ตรงนางอุ๋ม สามารถจ่อยิงผัวระยะเผาขนหลายนัดซ้อนๆ ขณะที่นายเหรียญ กระโจนเข้าใช้บังต่อฟันคอในเว้ง หัวหวิดขาดห้อยร่องแร่ง โลหิตสดๆที่อัดแน่นอยู่ในลำคอพุ่งกระฉูดขึ้นฟ้า สูงถึง สามสี่ เมตร ก่อนจะพรั่งพรูลงมาเหมือนฝนเลือด ในโฮกไม่รอให้อาหารตามสั่งมาวางบนโต๊ะ หูยังแว่วเพลงลูกทุ่ง จะจ้างสักพันฉันก็ไม่หันไปมอง ก็ทำตามเสียงนักร้องไม่หันไปมองการฆ่าแกงกันให้เจ็บช้ำ รู้แล้วว่ามันทั้งสามเป็นผีล้วนๆ เกิดนึกขลังยังไงก็ไม่รู้ คงเห็นเขาเดินทางออกต่างจังหวัดแบบหัวเดียวกระเทียมลีบ จึงฉวยโอกาสเขย่าขวัญแบบจัดหนัก ฝ่ายในโฮกก็ต้องมาอีรอบเดิมแหกปากร้องเสียงหลง
โอ้ยไม่ไหวแล้วเปิดก่อนละกู
ทว่าการเพ่นคราวนี้ เวรของกรรม รถบุโรทั่งซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยังทำตัวดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย กลายเป็นเครื่องรวนไฟตันน้ำมันช็อตสตาร์ทติดโคตรยาก สามผีเฮี้ยนได้ที ก็ขยับเข้ามาฆ่าแกงกันชิดตัวถังรถให้เห็นชัดขึ้น นายเหรียญโดนยิงหกนัดซ้อนๆยังยืนโงนเงนเอาบังตอไล่สับนางอุ๋มจนหัวแบะเหมือนแตงโมผ่าซีก ฝ่ายชายชู้อย่างในเว้งหัวหวิดขาดห้อยร่องแร่งเลือดอาบร่าง ก็ยังห่วงใยนางอุ๋ม ใช้มีดสั้นตะลุมบอลกับผัวอีก เดชบุญ เรื่องที่ว่าสตาร์ทติดโคตรยาก คำรามกระหึ่มเหมือนเทวดาช่วยสตาร์ท ในโฮกสามารถเข้าเกียร์เหยียบคันเร่ง ออกตัวพุ่งปราจากหน้าร้านแนวลูกทุ่ง ทว่าหักพวงมาลัย กลับหัวรถไปทางกรุงเทพ ยกเลิกการเดินทางไปเยาะเย้ยนายโจโฉ ที่จังหวัดลงสำรวจ เชื่อว่าขืนไปต่อ มีหวังเจอสามผีเฮี้ยนจัดหนักอีกเป็นคำรบสาม เหตุการณ์สยดสยองทั้งหมดนี้ คือที่มาของความเครียด จนทำให้ในโฮกออกจากบ้าน มานั่งจิบเบียร์ที่บาร์เหล้าพูดคุยกับน้องแอนคู่ขาคนโปรด เคยหิ้วไปสนุกกันที่ม่านรูดหลายหน คืนนี้ก็ต้องหิ้วน้องแอนเช่นเคย เพราะเอาใจเก่ง ฝีมือทางดนตรีไทยคือเป่าปี่ก็เก่งมาก คงจะช่วยผ่อนคลายความเครียดของในโฮกได้เป็นแน่ ธรรมเนียมการหิ้วเด็กดริ้ง พอเข้าห้องแอร์ในโรงแรมม่านรูดแล้ว ทั้งสองฝ่ายต้องอาบน้ำฟอกสบู่ทุกสัดส่วนให้หอมชื่นใจเสียก่อน ในโฮกอาบคนแรกเพราะอ้วนจัดขี้ร้อน น้องแอนก็เข้าห้องน้ำเป็นคนถัดไป ระหว่างนั้นในโฮกก็นุ่งผ้าเช็ดตัวครึ่งนั่งครึ่งนอน ดูหนังปลุกใจเสือป่าที่โรงแรมแพร่ภาพให้ดู เมื่อน้องแอนนุ่งกระโจมอกแอนระแนะมายังเตียงนอน ในโฮกก็เตรียมสลัดผ้าเช็ดตัวทิ้ง เพื่อตั้งใจฟังน้องแอนเล่นดนตรีไทย ด้วยการเป่าปี่ให้ฟัง ทว่าความกระดีกระดาของเขา มีอันเป็นไปอย่างฉับพลันทันด่วน เมื่อน้องแอนซึ่งหน้าสวยหุ่นดีกลายเป็นหุ่นเบ้อ หน้าตาเหมือนผีนางอุ่ม เท่านั้นยังไม่พอ ด้านหลังยังมีผีในเว้งชายชู้ตามประกบติด ต่อท้ายด้วยในเหรียญผัวหน้าโง่โดนเมียสวมเขา ทั้งหมดมีเครื่องทุ่นแรงครบมือ คือบังต่อมีดสั้นและปืนขนาดจุดสองสอง ในโฮกสะบัดหน้าแรงๆคิดว่าตาฝาด ครั้นเพ่งมองอีกครั้ง ผีเฮี้ยนทั้งสามก็ปรีเข้าใส่ เหมือนจะเอาในโฮกเข้าร่วมวงฆ่าแก่งกันด้วย เหลือที่ในโฮกจะทำใจให้เย็นได้ไหว
โอ้ยไม่ไหวแล้วอยู่ถึงกรุงเทพแม่ยังตามมาถูกทางอีกเปิดก่อนละกู
เพ่นจากม่านรูดกลับถึงบ้านคืนนั้น ประสาทความรู้สึกของนายโฮก ถูกกระทบกระเทือนอย่างหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอันล้มป่วยไข้ขึ้นสูง เข้าตำราโดนผีหลอกจับไข้หัวโกรน หายดีแล้ว มีสภาพเหมือนทิศศึกใหม่ ผมเผ้าไม่งอกอีกเลย หลายปีต่อมานายโจโฉ สามารถฟื้นฟูกิจการให้รุ่งเรืองได้อีกคำรบหนึ่ง ผิดกับนายโฮกซึ่งประสาทเสียคราวนั้น กลายเป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อยากจนลงเหมือนเดิม เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นนายโฮกเล่าให้นายโจโฉฟัง อย่างเสือสำนึกบาป นายโจโฉก็เมตตาแบ่งเงินให้ใช้ พออยู่ได้ไปวันๆ ไม่ถึงขั้นถือกะลาขอทานเขากิน